สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องธนภณ Channel ครับผม วันนี้มาดูสวน นี่สวนกล้วย ปลูกไว้ ขอบที่ มาดูที่ สวนของเรา ปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างอยู่ อันนี้ต้นอินทผลัม แปลงนี้ปลูกอินทผลัมสิบต้นเอง ไม่ค่อยมีทุนเยอะก็ปลูกไปเรื่อยๆมีอะไรก็ปลูกไป มี พวกอะไรลุงกินลิ้นจี่หรืออะไรไม่รู้พ่อซื้อมาปลูก พวกน้อยนา ในนี้น้อยนา ปลูกหลายอย่าง เราอยากกินอะไรเราก็ปลูก บางต้นก็ตายบางต้นก็รอด เนี่ย ต้นเล็ก บางต้นก็โต ต้นใหญ่มะม่วงพวกมะม่วงต้นใหญ่ เนี่ยอันนี้มะม่วง น่าจะเป็นมะม่วงส่วนนึง ต้นใหญ่ แต่ยังปลูกไม่เต็มที่หรอก ปลูกประมาณนี้ก่อน แล้วจะหาปลูกไปเรื่อยๆปลูกเสริมไปเรื่อยๆเนี่ยเสริมก็มีพวก ส้มโอพวกมะนาวพวกอะไรปลูกไว้ เยอะพอสมควรอยู่แต่ตอนนี้มันยังไม่โต หญ้ามันรก นี่น่าจะเป็นพวกส้มโอหรือมะนาวไม่รู้ เนี่ยตายก็ต้นตายก็ตาย พวกตะขาตะไคร้ก็ตายหมดแล้ว ไม่สวยเลยตายก็มี มาดูกันครับ ฝั่งนี้ ก็จะข้างคลองไส้ไก่ มันมีต้นอะไรมั่ง มีพวกมะม่วงอะไรมะม่วง ก็มีพวกมะพร้าว พวกขนุน อันนี้มะพร้าว ขนุน มะพร้าวน้ำหอม ปลูกไว้หลายต้นอยู่ เคาะรอบรอบสระรอบที่ ก็หมดไปหลาย ต้นต้นตายก็ตาย อันนี้ต้นนี้น่าจะพวกนี้ติดแล้วมั้งต้นสวยๆใบสวยเขียวๆแล้ว ประมาณนี้อันนี้ขอบ ขอบสระของไส้ไก่ ก็ตามที่ไปเรื่อยๆก็ปลูกไว้ ตามนี่แหละไปเรื่อยๆตามขอบ ขอบสระ ขอบคลองไส้ไก่ มีต้นกล้วยต้นมะพร้าว มะม่วงพวกอะไรไม่รู้ เยอะแยะ มีอะไรก็ปลูกปลูกไป อืม ใบเขียว ใบเขียวแล้ว ต้นมะพร้าว บางต้นก็น่าจะตายต้นก็รอด น้ำก็แห้งแล้ว เพราะฝนไม่ตก น้ำมันก็แห้ง เพราะไม่มีน้ำไหลเข้า รอน้ำฝน เนี่ยต้นมะพร้าว มาจากนี้แหละ นี่ก็ต้นกล้วยต้น ต้นมะม่วงใหญ่ ต้นนี้ปลูกก่อนเขา ต้นต้องปลูกก่อนมันก็จะใหญ่ นี่ต้นฝรั่ง นี่ใหญ่พวกนี้เงิน แต่มะพร้าวไม่ค่อยสวย ส่วนนี้ กล้วย อย่างมะพร้าวใบเหลืองมั่ง หญ้ารกมาก เนี่ยใบเหลือง ขาดอาหาร ขาดปุ๋ย ค่อยมีใบเหลือง เนี่ยต้นนี้ตายไม่รอด นี่กล้วย นี่ก็ใหญ่ ต้นนี้ใหญ่ ต้นนี้ใหญ่เขา ต้นใหญ่ก็ใหญ่นะ ต้นเล็กก็เล็ก ตอนนี้น่าจะมันจะรอดหรือไม่รอดไม่รู้ ตายมั่ง เนี่ยข้างในใบเหลืองๆ น่าจะ รอดหรือตายก็ไม่รู้ ดูไปเรื่อย อันนี้ตอนนี้สูงใหญ่ อันนี้รอดแล้ว ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้มาอีกขอบฝั่งหนึ่ง นี่อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็ปลูกหมดละ เต็มปลูก ตามขอบ เรื่อยๆ ปลูกให้รอบที่เลย ประมาณนี้แหละ เนี่ยต้นนี้ใหญ่มากเลย ติด พวก น้อยนา เอ้ย พุทธะเขาเรียกอะไรนะ นี่ไงต้นกล้วย ต้น ต้นฝรั่ง อันในต้นนี้ ต้นนี้แปลกกับเขา เกิดแปลกๆขึ้นมา เป็นรูปอะไรแล้วก็คล้ายรูปพญานาค เขาบอกว่าขาดอะไร ขาดแคลเซียม ต้อง เอาเกลือมาโรย เพราะมันขาดธาตุอาหาร แต่ ใบมันเริ่ม คายออกแล้ว ก็ประมาณนี้แหละ ใหญ่อยู่ ตัวนี้ใหญ่ ต้นใหญ่ อันนี้ติดแล้วแหละ น่าจะรอดแล้ว ก็ใส่ปุ๋ยให้มันมันก็น่าจะโตแล้วได้แล้ว สูงแล้ว แต่หญ้ามันรกมาก เราต้องมาตัดหญ้า เราไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เรามาอยู่ทำงาน ก็ไม่ค่อยได้ตัด มันก็เลยหญ้ามันก็เลยรก เนี่ยน้ำเข้าจากที่นา ให้น้ำไหลเข้าตรงนี้ ถ้าเขาทำนามันน้ำก็จะไหลเข้า ถ้าไม่ได้ทำนาน้ำมันก็ไม่มี มันก็แห้ง เห็นไหม ต้นกล้วยที่เราปลูกไว้ พ่อแกปลูกไว้ นี่แหละ ตอนนี้เข้าไปข้างในเยอะมาก ตรงนั้น สวนนั้น อนามัย มากอยู่ เยอะอยู่ ปลูกไว้เต็มเลย มาโซนนี้ อันนี้โซนสระ สระใหญ่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ปลูกไว้หมดเลย พวกสระใหญ่ พวก มะพร้าว รอบสระเลย อันนี้สระใหญ่ ฝั่งนี้เป็นสวนกล้วย ประมาณนี้แหละ
หนูขนมเนี่ยหนูไม่กิน ยายกินหมดนะ
นี่แหละโซนนี้
ยายกินนะ
โซนนี้ไว้ เผื่อปลูกบ้าน โซนนี้ไว้ปลูก เผื่อปลูกไว้ปลูกบ้าน ไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนาะ ก็กว้างอยู่ เนี่ยอันนี้ก็ที่นี่ก็เหลือไว้ ว่าจะทำเป็นปศุสัตว์ ถ้าเป็นอะไรสักอย่าง ถ้าว่างๆมีอะไรก็ปลูกไป ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณครับ